เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาสำหรับ SME เนี่ยซึ่งธุรกิจไปไม่รอด คือต้องทำให้เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันมันฟื้นก่อน
อืมใช่
นะเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยฟื้นเนี่ยและไปรอดเนี่ยนะ SME เล็กๆพวกนี้มันถึงจะไปรอด SME ตรงนี้หมายถึงว่าเป็น SME ซึ่งทำไปเรื่อยๆนะฮะไม่มีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า SME ผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะที่เขาอยู่ได้เนี่ยเขาต้องมีอะไรเนี่ยเด่นเป็นพิเศษ
อ๋อ
เช่นนะนะฮะผัดข้าวไข่เจียว อยู่แต่ว่าอยู่จุดนี้ซึ่งเป็นจุดที่คนอื่นเข้าไม่ถึงคู่แข่งเข้าไม่ได้นะเพราะเขาอย่างนี้เขาก็มีมีความสามารถในการแข่งสูงกว่าคนอื่น หรือไอ้ข้าวไข่เจียวของเขาเนี่ยเขามีไอ้โน่นไอ้นี่ผสมเข้าไปเนี่ยนะฮะซึ่งมีสูตรลับ แล้วปรากฏว่าอร่อยนะหรือมีลักษณะของการให้บริการอะไรบางอย่างเนี่ยซึ่งนะฮะถูกอกถูกใจนะคือแต่ละคนเนี่ยถ้าสามารถพัฒนาเนี่ยให้มันมีสักเรียกเขาเรียก competitive edge คือมีจุดแข่งขันเนี่ยนะฮะซึ่งเด่นกว่าคนอื่นเนี่ยได้เนี่ยเขาอันนี้เขาไปรอด อันนี้เขาไปรอดเพราะว่าเขาจะต่อให้ราคาเท่ากันก็จะมีคนมาใช้ของเขาเนี่ยมากกว่า ต่อให้คนอื่นมาใช้ราคาเขาสูงกว่าก็ยังคนคนมาใช้ก็ไม่ได้ลดลง คือเขาไม่ได้หนีไปหาคู่แข่งได้หมด ลักษณะอย่างนี้เราต้องเปิดช่องให้กลุ่มแบบนี้สามารถที่จะเข้าถึงเงินทุน คือแนวการแก้ปัญหา SME ต้องเป็นสองแนว แนวทั่วๆไปซึ่งเขาก็ไม่ได้เก่งเนี่ยต้องทำให้เศรษฐกิจช่วยอุ้มเขาแนวที่เขาเก่งเนี่ยต้องทำให้ระบบการเงินเนี่ยโดยรวมเนี่ยต้องช่วยเขาทีนี้ถามว่าทำยังไง
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยนะฮะหลายคนก็นึกจะไปบังคับ
แบงก์
แบงค์เขาก็เลยออกมาในเวลานี้หลายพรรคอย่างมีอยู่พรรคดรสุชัชวีมั้ง
อ๋อ
เนี่ยใครมีบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยนะกู้ได้สองหมื่นเลยอันนี้ก็เจ๊งหมดเลยนะฮะหรือไม่ก็อีกอันก็บอกว่าเดี๋ยวมีวงเงินกู้ฉุกเฉินจะเป็นห้าหมื่นแสนหนึ่งอะไรเนี่ยนะฮะโดยไม่มีหลักประกันพวกนี้เจ๊งหมดเลยอ่ะนะฮะไม่ได้เลยอ่ะคือถ้าเราไปทำให้มันมีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นการแจกเงินนะ
อืม อืม
แจกโดยที่มีการพิจารณาอะไรที่แบบหลวมๆเนี่ยอย่างนี้ไปไม่รอดไปไม่รอด
อืม อือฮึ
แต่ที่ผมนึกเนี่ยคือทำได้อย่างนี้คือเริ่มต้นเลยเนี่ยเราอาจจะบอกว่าสำหรับ SME ที่มี competitive edge ซึ่งมีความสามารถในการแข่งขันเนี่ยนะฮะที่เขามีเด่นมีอะไรเนี่ยนะ
อืม
แล้วเกิดมีการจำเป็นต้องกู้เพิ่ม
อืม
กู้ใหม่หรือหรือเป็นธุรกิจใหม่เลยเนี่ยนะแล้วแบงก์เขาดูแล้วเขาบวกลบคูณหารเขาดูเฮ้ยอันนี้
มีโอกาส
มีโอกาสนะเพราะว่าเราก็จับได้เราก็จับความรู้สึกได้เฮ้ยไอ้แบบนี้เนี่ยนะการออกแบบสวยออกแบบน่าใช้วัสดุอันนี้มันความสามารถเขาอะไรเงี้ยเราจะรู้เองอะนะฮะแล้วเป็นแบบนั้นเนี่ยนะแล้วแบงค์เขาบอกว่าเออนี่พอใช้ได้เนี่ย สำหรับรายนี้นะเฉพาะรายเลยเนี่ยนะฮะแบงก์รัฐบาลน่าจะเปิดเป็นเป็นเขาเรียกอะไรช่วงเวลาพิเศษ
โอ้เหมือนเป็น
เป็น happy hour
golden period อะไรเงี้ย
เอ่อเอ่อ golden period สมมุติหนึ่งปี
happy happy hour ก็ได้
สมมุติหนึ่งปีนะหนึ่งปีเลยเนี่ยนะแล้วบอกว่าหนึ่งปีเนี่ยนะฮะโปรเจกต์แบบเนี้ยถ้าแบงก์ยอมรับความเสี่ยง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลค้ำประกัน แปดสิบ
อืม
ต้องขนาดนี้เลยแต่ชั่วคราวเองนะแล้วห้ามเอาเงินกู้ใหม่เนี่ยไปชำระหนี้เดิม
อืมฮึ อ่าอันนี้ไม่ได้มันไม่ก่อให้เกิด
แม่นี่ไม่ได้ ถูกต้อง
ประโยชน์โทษผล
ต้องเอาไปเนี่ยแล้วไปขยายเอาไปทำอะไรเนี่ยที่มันงอกเงยเนี่ยเป็นหลักอันนี้อันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองเนี่ยที่ผมนึกก็คือว่า ผมถ้าถ้าผมมีอำนาจ ผมจะกำหนดไว้บอกว่าแบงก์พาณิชย์นะต่อไปนี้นะ คุณเราจะกำหนดกติกาว่าว่าในสินเชื่อของคุณเนี่ยหนึ่งร้อย คุณต้องมีสินเชื่อรายย่อย SME เนี่ยนะไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่
อือฮึ
สมมติ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกอาจจะห้าต่อมาก็เป็นสิบต่อมาก็เป็นสิบห้าอย่างเงี้ยนะฮะขยับขึ้นมาเป็นขั้นบันได
ค่ะ
อันนี้จะกระตุ้นให้แบงก์เนี่ยต้องพยายามลงไปแล้วส่องหาลูกค้าที่มันมีดี competitive edge เนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันเด่นกว่าคนอื่นเนี่ยตรงไหนอะไรไงต้องพยายามหาให้เจอใช่ไหม
อืม อืมอืม
ก็ เพื่อจะได้ตามนั้น แต่ว่า ถ้าเกิดไม่ขยัน
ใครไม่ขยันนะคะ
อ่า แบงก์
แบงค์
สมมติเกิดแบงก์ไม่ขยันแล้วเราบอกว่าคุณต้องปล่อยให้ได้นะสมมติ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้นะ
อ๋อแต่มันไม่ถึง
แล้วเขาปล่อยไม่ถึงเนี่ยนะ
อืม
ส่วนต่างเราบอกไม่เป็นไร ส่วนต่างให้เอาไปฝากกับแบงก์รัฐ
อืม
ดอกเบี้ยต่ำ
อือฮึ
อันเนี้ยจะเป็นมาตรการที่เราจะบีบบีบบังคับโดยอ้อมฝากแบงก์รัฐดอกเบี้ยต่ำเพื่อแบงก์รัฐเนี่ยจะได้มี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 กระสุนในการที่จะเดินหน้าแล้วไปปล่อยกู้กับ SME เนี่ยนะฮะโดยที่แบงก์รัฐเขาก็คราวนี้จะมีแต้มต่อเพราะดอกเบี้ยมันจะต่ำมากผมคิดว่ามันจะต้องให้ออกมาแล้วดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษเลยเนี่ยลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นการ
อืม
penalize เป็นการลงโทษนะฮะแบงก์พาณิชย์ที่ยังไม่เข้มข้นพอที่จะไปหาลูกค้ารายย่อย นะฮะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับ ไอ้ไอ้ลูกค้ารายย่อยเนี่ยเพราะว่าไปหาแบงก์รัฐแล้วเนี่ยแบงก์รัฐคราวนี้เขาจะต้องสร้างความชำนาญของเขาเนี่ยเป็นพิเศษในการที่จะมาปล่อยกู้ให้กับลูกค้ารายย่อยเนี่ย ลักษณะสองสองแนวก็คือทั้งในแนวที่รัฐอุ้มในเรื่องของการค้ำประกันเครดิตแล้วอีกอันก็คือว่ารัฐบีบ บีบโดยการตั้งไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้กฎกติกาเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะกระตุ้นให้มีการ ปล่อยสินเชื่อมากขึ้นแต่นอกจากนั้นนะมันต้องทำให้แบงก์ชาติเนี่ยนะฮะ คิดทบทวนแล้วเปิดให้มีการแข่งขัน
อืม
ในระบบแบงก์พาณิชย์มากขึ้น สมัยผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะผมเคยคุยกับทางแบงก์ชาติไว้ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม เปิดให้อ่าไอ้ แบงก์อันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยของประเทศทุกประเทศเลยในอาเซียนนะถ้าใครอยากจะมานะมาสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ เราจะเปิดให้มีแบงก์สาขาของแบงก์จากประเทศนี้ก็ต้องมีแลกแบงก์เราไปพอแบงก์เรายังไม่พร้อมจะไปก็ไม่ต้องมาอะไรเงี้ยนะ ต้องต่อไปนี้ต้องเลิกแล้วบอกเลยบอกเพราะว่าเราต้องการจะกระตุ้นนะฮะให้มีการแข่งขันกันเต็มที่เนี่ยเอาหนึ่ง สอง สามของประเทศนี้หนึ่ง สอง สามของอาเซียนทุกประเทศสมมติเงี้ยนะ ยกเว้นประเทศอาเซียนเล็กๆนะฮะแล้วก็ไปถึงอาเซียนก็บวกสามด้วยก็คือบวกทั้งอินเดีย ทั้งไอ้ไอ้
อาเซียนบวกสาม
จีนทั้ง ญี่ปุ่นแล้วก็ไปถึงออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะดึงพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้
อืม
แบงก์ต่างชาติเนี่ยเข้าไปลุมลูกค้ารายใหญ่ แบงก์ไทยเขาก็เนื่องจากแบงก์ต่างชาติเขาไม่ไม่ไม่สามารถลงลูกค้ารายย่อยได้เขาก็จะลุมลูกค้ารายใหญ่กำไรลูกค้ารายใหญ่มันก็จะเล็กลงเล็กลงบางลงบางลงแบงก์ไทยก็จะอยู่ไม่ได้ถ้าจะคบแต่ลูกค้ารายใหญ่แบงก์ไทยก็ต้องลงมาคบกับลูกค้ารายเล็กลงเล็กลงเป็นการบีบนะฮะบีบตลาดเนี่ยให้มันลงมาระดับล่างแล้วก็อีกอันก็คือถ้าเป็นได้ก็คือว่าควรจะคิดอ่านในการอนุญาตให้มีธนาคารท้องถิ่น
อืม
regional bank ก็หมายความว่าธนาคารอันนี้นะฮะอาจจะอยู่ขอนแก่นอาจจะอยู่เอ่ออะไรไอ
อื ม
เอ่อ ทางเหนือนะฮะ
อืม
ลำปางหรืออะไรแล้วแล้วแล้วเขาจะรู้จัก มักคุ้นเนี่ยกับนักธุรกิจที่เขาอยู่ในอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมากกว่า
ซึ่งมันจะต่างจากพวก non bank หรือพวกสหกรณ์อะไรแบบนี้ไหมคะยังไงคะ
คืออย่างนี้ ถ้าเป็น non bank เนี่ยนะฮะแหล่งในการที่เขาจะรับเงินเนี่ยมันอาจจะจำกัดกว่า
อืม
ถ้าเป็นแบงก์ก็หมายความว่าเขารับเงินฝากได้
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนในการรับเงินของเขาเนี่ยและความ ยืนยาวนะคือระยะเวลาในการฝากของเขาเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะดีกว่าเพราะฉะนั้นต้นทุนในการขยับอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็มันก็น่าจะดีกว่า
อือฮึ อืม
คือมันก็จะมีหลายระดับอ่ะคือ ถ้าเข้าใน ระดับแบงก์ใหญ่ได้ดอกเบี้ยก็จะต่ำถ้าเป็นตามระดับความเสี่ยงไปทางแบงก์แบงก์เล็กกว่านะฮะหรือเป็นพวกบริษัทที่มัน
อือฮึ
เครดิตอะไรที่มัน เครดิต ระดับที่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 อ่อนกว่าดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งพวกที่กู้ไม่ได้ออกไปนอกระบบก็ดอกเบี้ยสูงไปเลย
อือฮึ
เราต้องพยายามทำให้ตัวระบบเองเนี่ยนะฮะสามารถที่จะรองรับได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้